ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาหาตาปื๊ดเนาะค่ะพ่อปื๊ดใจดีเนาะค่ะเฮามาตามหาโค้งสุดท้ายมื้อก่อนเช้าก่อนหวยออกเนาะค่ะว่าตาปื๊ดเพิ่นฝันดีฝันเด็ดอันใดบ่ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปแล้วค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ หรือตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะวันนี้แอดก็สิพาไปสัมภาษณ์พ่อปืดเนาะค่ะว่าพ่อปืดใจดีเฮานี่ได้ฝันอีหยัง ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปหรือว่ามีตัวดีตัวเด็ดอันใดฝากบ่เนาะพี่น้องเนาะค่ะ
ฝันว่าแตงโมตายไว้ตายเปล่า
<laughs>
เอ๊ะฝันว่าแตงโมตายแล้ว
อ๋อ
แล้วตายจริงเปล่า
อ๋อ
ตายจริงไหม
ตาปื๊ดไม่ ไม่พูดถึงดาราดัง เราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ เป็นยังไงมั่งเนาะแม่พรคิดถึงได้เนี่ย
ครับ
ก็เลย
ผมผมนอนไปกลางคืนฝันเห็นไอ้ไปขโมยเครื่องเสียงจากป้อมตำรวจมา
อ้าว งานเข้าแล้วสิ
เนี่ยเครื่องเสียงเล็กๆเนี่ยไปขโมยมาได้ตำรวจก็ยืนอยู่นั่นนั่นแต่ขโมยมาได้แปลกมากเลย
อ่า อ่า อ่า
เออแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งฝันเห็นทหารมันยิงกันในน้ำยิงกันใหญ่เลย
แล้ว อ่า
ทหารสองกลุ่มแล้วอีกกลุ่มนึงหนีขึ้นไปบนฝั่งอีกกลุ่มก็ตามไปยิงอีก
อ่า
อ่าเราเลยเอ๊ะมันจะออกเลขอะไรวะ
อืม
สงสัยจะออกหนึ่งเก้าหนึ่งก็เลยไปซื้อหนึ่งเก้าหนึ่งมาเมื่อกี้นี่
เหรอหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
ครับ ก็ป้อมตำรวจไงไปขโมยไอ้นั้นเปิดขโมยเครื่องเสียงจากป้อมตำรวจมาเดินมา
อ๋อ
เดินมาแล้วก็ตำรวจก็ยืนอยู่นั่นแหละเอ๊ะไม่เห็นกูนี่วะตำรวจนี่
อ่า
ตำรวจนี่โง่จริงเลย
เออเหรอ
แล้วปรากฏว่าก็ขโมยไปได้เลยขโมยไปใช้ได้
เออขโมยเหรอโอ้ขโมยในความฝันขโมยได้เลย
ขโมยได้เลยครับในในป้อมตำรวจด้วยซ้ำ
อ๋อ อ๋อก็เลยก็เลยชอบเลขหนึ่งเก้าหนึ่ง
ไม่ได้ว่าไปงั้นแหละเพราะ
หนึ่งเก้า
อืม
ว่ามัน
หนึ่งเหรอตะเปิด
ครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ออก
อืม อืม
ค่ะ
แต่ที่ฝันเห็นเยอะๆก็คือฝันเห็นว่าแตงโมตายแล้ว
อืม
เอ๊ฝันฝันไม่ดีเท่าไหร่
ไม่ใช่ อ่า อ่าอ่า อ่าเราเรา
แต่ผมก็ซื้อเลขนั่นแหละแล้วก็
อืม
อะไรนะเจ็ดหกห้าของพระอาจารย์นี่ก็ซื้อไปแล้ว
อืม
พอดีเขาให้เต็ม
อืมอืม
เขาไม่หักสักบาทนะเขาให้เต็ม
อืม
บาทละเก้าร้อยยี่สิบ
อืม อืม
เอ๊ะทำไมไม่อั้นวะเลขพระอาจารย์งงจริงเลย
อืมนะสงสัยเขา สงสัยเขาไอ้นี่แล้วเขาไปอั้นตัวอื่น
แล้วปู่ห้าเจ็ดแปดให้อะไร
อ่า ตอนนี้เดี๋ยว คุยหลังไมค์ตอนนี้อัดอัด
อ๋ออันเทปอยู่
อัดอยู่อัด อันนี้จะคุยแต่เรื่องพ่อปื๊ดอย่างเดียว
อ๋อครับ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับใคร
ครับ
ค่ะเนาะคุยแต่เรื่องพ่อปื๊ดอย่างเดียวเลยพ่อปื๊ดได้ทรงผมใหม่แล้วเนี่ยรูปหล่อเนี่ยใครตัด
อ๋อผมไม่ใช่ผมเขาตัดให้นายช่างนี่เขาตัดให้นายช่าง
อ่านี่สั่งโอ้โหยังหล่อเลยเด็ด
นายช่างนายช่างตัดให้นายต้าก็ตัดให้
เออ
นายช่างนี่ก็ตัดให้ก็เอาแบตเตอรี่มันไถให้
อ่าโอ้เข้าท่า
เขานึกในใจว่าเอ๊ะว่าไม่เจอแม่พรแล้วตอนนี้แม่พรไปไหนไม่รู้ วันนี้เลขออกไหม
อ๋อ ออกสิวันนี้ออกอ่า
เลอ จริงบอก
เลขออกนี่แหละถึงมาตามเนี่ยตามตาม
เลอโอ้วันนี้เป็นวันเลขออก
ใช่ตามก่อนเลขออกอะเนี่ยจะได้
ถูกต้องไหมวันนี้เลขออก
อืมหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งของพ่อปื๊ดจะมาไหมเราเรามาลุ้น
แล้วมันจะเลขออกอะไรวันนี้มันจะออกอะไร
ลุ้นกัน นี่แหละเดี๋ยวก็รู้ อืม
ก็บอกว่า
อืม
ตำรวจมันทหารมันยิงกันในน้ำยิงกันใหญ่เลย
อืม
แล้วปรากฏไอ้พวกก็หนีขึ้นไอ้นี่ก็ตามไปผมก็ไม่รู้เลขอะไร
อืม
เขาแต่เขาบอกหนึ่งห้าผมก็ไม่รู้เลขอะไร
หนึ่งห้าเลยเหรอ
เเขาบอกนะมีคนเขาบอกมา F F C นี่แหละ
เหรอใคร อ๋อ
พวก เอฟ ซี ที่เขาติดตามเนี่ยเขาบอกเฮ้ยตะพุทตีหนึ่งห้าเลย
อ๋ออ๋อ
ทหารยิงกันในน้ำว่างั้นน้ำก็ดึง
อ๋อ อ๋ออ๋อทหารก็ห้าอย่างนี้เหรอ
เออไม่รู้ดิแต่ก็มีผู้หญิงสองคนทหารผู้หญิงสองคน
เหรอ อ่าอ่า
เขายิงกันใหญ่เลยนะโอ้ชักปืนยิงกันยิงกันใหญ่เลยแต่ไม่โดนยิงไม่แม่นมือไม่แม่นไม่โดนใครเลย
เหรอ
เออไม่โดนใครเลยไม่พรโดนแต่น้ำปึ้งปึ้งปึ้ง
อ่า อืม อืม
ก็ว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรวะอย่างนี้เราตีอะไรได้
อ๋อมี
แต่มีเอฟ
เอฟ ซีตีให้หนึ่งห้า
ซี เขาบอกตีให้เขาตีมาให้เลยหนึ่งห้า
อืม อืมอืม
เขาส่งมาให้ทางไลน์
อืมอืม
เขาบอกว่า แล้วอัน ผมจะเล่นเลขอะไรเขาบอกหนึ่งห้าไปเลย
อืม
ก็เลยเอาซะหน่อยหนึ่ง
เอาซะหน่อย
เอาหน่อยเอาซื้อไปงั้นนะมั่วๆไปงั้นเออ
หนึ่งห้าซื้อหนึ่งห้ากับหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วมั่วไปไอ้เจ็ดหกห้านี่ก็ซื้อเก้าสามก็ซื้อสามสองก็ซื้อ
อืม
ซื้อหมดทุกตัวเลย
อืมถ้าออกมานี่ไม่รอดตะปื๊ดแน่ๆ <laughs>
ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่าเลขอะไรวะเนี่ยอ๋อเย็นนี่หวยออกบ่
ใช่
เย็นนี่จะมาอ่านให้ฟังบ่
อ่าเย็นนี้จะอ่านให้ฟังหรอกตอกตอตอตอจะออกตัวไหน
โอ้ อ๋อคนหมุนมันอยู่บางกอกแต่คนบอกอยู่อุดรอยู่น้องอยู่หรืออยู่ไอ้
อ่า กุดแห่ อ่า
ไอ้อะไรอะสกล
อ่า อ่า
ไม่รู้ใครจะแน่กว่ากันนอนนี้นะ
เออระหว่างตะปื๊ดกับ <laughs> ใช่ไหม
เนาะ แล้วแม่พรมาจากไอ้กุมภาวาปีบ่
ใช่
ทำไมมาไกลจังเลย
โอ้คิดถึงตะปื๊ด
คิดถึงตะปื๊ดนะ
ไม่ใช่แล้วขี่รถมายังไงถึงมาได้มาทางไหน
อ๋อ บืนบืนบืนมาเลยแหละอืม
มาทางไหนมาทางไอ้
ลัดลัดลัดมานี่แหละใกล้ๆอ่ะ
ทางชุมแพบ่
โอ้ยมาอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยข้ามหนองหานมาก็ใช่แล้ว
เหรอ
กุมภาวาหนองหานก็มาหาตะปื๊ดเลยเนี่ย
อ๋อมันกุมภาวาก็อุดรใช่ไหม
ใช่
โอ้เลย
เออ
ก็กุมภาวาก็อุดรนะใกล้ๆมาวัดบ้านตาดไหม
เออ อ่าอ่าไม่ไม่ได้ไปคนละเส้นทางว่าตาดมันติดกับอุดร
อ๋ออ๋อ
แล้วคราวนี้ตาปื๊ดเนี่ย มั่นใจไหมจะได้ตังค์วันเนี้ย
ผมไม่รู้เลยจะได้ป่ะมันกินไปหลายงวดแล้วเนี่ยกินจนอ่อนเพลียแล้ว
<laughs> เหรอจินจะถอนเพีย
กินไปหลายงวดเออกินจนอ่อนเพลียแล้ว
เหรอ แล้วแล้วพระอาจารย์ฝันดีด้วยนะพระอาจารย์คันมือด้วยนะงวดเนี้ย
อ่าอาจารย์คันมือ
อืมคันมือมือซ้ายจะได้ตังค์
อ่า
ถ้ามือขวาเสียตังค์แกบอก
อ่า
แต่แกมั่นใจ
มันใจเลขอะไร
มั่นใจเลข เนี่ย
เก้าสามแกนะ
อืมอืมเอาควบกันเลยเนี่ยระหว่างของตะปื๊ดกับของอาจารย์เนี่ย
อ่านั่นแหละ
อืม
โอ้โหมั่นใจอย่างนี้เลย
อืม อืม
พอเจ็ดหกห้าสองสามสามสามซื้อหมดแล้วเนี่ยผมซื้อหมดแล้ว
อืม
พวกนี้ได้หมดแล้ว
ถ้ามาตัวนี้ยังไงก็ไม่รอด
ไม่รอดถ้ามาพวกนั้นในรวยอย่างเดียวเลยแหละ
ถูก รวยอย่างเดียวใช่ไหม แบ่งแบ่งพรพารวยกับสุพารวยด้วยเด้อ
เออนะให้หนูนี่ด้วยเพราะว่ามันต้องรวยพร้อมกัน
อืม อืม ต้องรวยพร้อมกัน
เอ๊ะแปลกนะซื้อไปแล้ว
อืม เลขตะปื๊ดฝันว่า ไปขโมยของ
ในป้อมตำรวจ
ในป้อมตำรวจเก๋า
อ่าตำรวจยืน
เออ
ยืนทำมืออย่างนี้อยู่นะ
เออเออเก๋า
เอ๊ะมันก็ไม่เห็นแต่เราเอ๊ะทำไมตำรวจเป็นไงนะ
เออ เออตำรวจเก๋าไม่เก๋าขโมยตำรวจได้เลย
เอออยู่ในป้อมนะเข้าไปในป้อมตำรวจแล้วก็เป็นเครื่องเสียงเล็กๆอ่ะเครื่องเสียงไอ้แบบไอ้ที่มันใช้ไมค์ไมโครโฟนอ่ะ
ขโมยเครื่องเสียงตำรวจได้เลย เออ อ่าอ่า อ่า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  ตะปื๊ดนี่ขโมยเฉยเลย
เรานึกในใจว่าเอ๊ะเราไปเอามาได้ไงวะงงจริง
<laughs>
เอามาใช้เฉยเลย
เหรอโอ้ดีนะตำรวจไม่ตามจับถ้าตำรวจตามจับเนี่ยโดนไอ้ถูกเลขเต็มๆนะเนี่ย
เอ๊ะตำรวจตามจับแปลก ครับ
ใช่ไหมอืม อืม นี่เนาะขโมยขโมยเครื่องเสียงตำรวจ
อืมนั่นแหละเพื่อแผนแปลกนะเลยซื้อหนึ่งเก้าหนึ่งไปเลยหมดเลย
เออซื้อหนึ่งเก้าหนึ่งเลยตะปื๊ดฝันแม่น
เพราะเพราะตำรวจนี่เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ ทหารยิงกันในน้ำ
อืม
ได้ หนึ่งห้านาะตะปื๊ดเนาะ เอฟ ซี ตีให้ แล้วก็
ใช่เขาตีให้ครับ
อืมแล้วก็เลขกุญแห่เราวันนั้นที่มาทำพิธีขอเนาะ หลังจากอาจารย์เรา
อืม
อาจารย์บอกว่าตายไปสามวันฟื้นขึ้นมานี่รู้สึกดีขึ้น งวดนี้อาจารย์มั่นใจมาก อันนี้เป็นเลขของ วันที่ทำพิธีขอก็จะได้ เจ็ดหกห้าสามสองเก้าสามแต่อาจารย์ชอบเก้าสามมากตะเปิด ตะปื๊ดนี่ชอบหนึ่งเก้าหนึ่งมากเหรอ
นี่หนูดูดิ
อืม
นี่ นี่ไม่พอเนี่ย
อืมอืมโหมีในวงในเว็บด้วยเหรอ
เห็นไหม นี่คือในเว็บเลยนี่
โอ้เอาเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะว่าเพราะว่าลง YouTube เดี๋ยวเขาจะว่าอ๋อค่ะค่ะอืม
อ๋อครับครับครับ แต่ ยูทูบ จะแบน
เนาะ อ่าเดี๋ยวใช่ใช่ตอนนี้ก็คือพ่อปื๊ด ใจดี
อืม
มั่นใจหนึ่งเก้าหนึ่งไปขโมยเครื่องเสียงตำรวจตำรวจ
ไปกับมือเครื่องเสียงตำรวจหน่วยยื่นไพ่หลังอยู่แต่ไม่ไม่มองไม่เห็นตำรวจ
เออมองไม่เห็นสงสัยตะปื๊ดล่องหนแน่ๆเลย
เอ๊ะแต่
อืม
ตำรวจนี่ทำไมไม่มองวะงงจริง
เออในความฝัน
ทำไมไอ้คนมาขโมยเครื่องเสียงในป้อมแท้ๆทำไมไม่ดู
เออ ค่ะ อ่าตาปื๊ดยังไงก็
ให้แม่พรโชคดี ขอให้แม่พรรวยเป็นเศรษฐีใหญ่
ใช่
แม่พรซื้อไม่เลขอ่ะ
สา
ไม่ซื้อเลย ไม่เคยซื้อ
ซื้อซื้อ ซื้อนิดหน่อย
อ๋อ
จ้ะ
ห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง
เออซื้อใบเดียวใบลอตเตอรี่นี่แหละซื้ออืมใบเดียวอาจจะหลายครั้ง
เออดี เนาะ
<laughs> ซื้อลอตเตอรี่ค่ะตาปื๊ดค่ะตาปื๊ดได้ลอตเตอรี่อะไรมาโอ้โหใช้งวดนี้หมดเลยเหรอโอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยตาปื๊ดเนี่ยไหนไหนมาโชว์มั่งโชว์มั่งโอ้เดี๋ยวนี่นี่นะไม่ได้หายนะเดี๋ยว
ไม่หายดอก
อืมเพราะว่าระดับ YouTube นี่จะไปขโมยลอตเตอรี่นี่มันไม่เข้าท่าเลยนะเนาะ
ครับ ต้องไปขโมยป้อมเครื่องเสียงถึงป้อมขโมย
เออ
ใช่
เออเออตะปื๊ดฝัน ฝันแล้วก็ซื้อว่าทำไมมันสักกกสักกากอย่างเงี้ยตะปื๊ดโอ้มีทุกตัว ถ้ามันออกมามันจะรอดไหมเนี่ยมันต้องถูกสิตะปื๊ดเนาะ
ใช่ มันจะไปรอดได้ไง
อืมแต่เสียทีมันค่อยหน้าค่อยหลังโอ้
<laughs>
โอ้แต่เก้าสามนี่จะเอาชักจะชอบหลายใบเนาะ
ครับ
อ้าวนี่หลักฐานนะของป้าปื๊ดถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยแบ่งพรพารวยกับสุพารวยด้วยเด้อ
ได้ครับ
อ๋อได้โอ้ใจดีจังเลยค่ะค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องอันนี้ของตาปื๊ดใจดีเฮาเนาะค่ะซื้อไว้ค่ะผู้มักกระจัดผู้คัดกระพานเนาะค่ะทางช่องเนาะค่ะสนับสนุน
ครับ ซื้อแบบนี้ครับ
ลอตเตอรี่
ได้แบบนี้มาเลย
ตาปื๊ดยังสนับสนุนลอตเตอรี่เลยเนาะสนับสนุนลอตเตอรี่สนมสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ
ครับได้ ได้ครับ อ่า
อย่างน้อยๆเฮาก็ช่วยเหลือการกุศลเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดบุญไปนำ
ครับ แต่ถ้ามีลูกจีนข้างล่างเนี่ยเป็นของเมียประยุทธ์
เอาโชคไปนำ แล้วอ๋อ
ที่มีตัวจีนข้างล่าง
อ๋อเหรอ
อ่า
ค่ะสนับสนุนลอตเตอรี่นะคะพี่น้องค่ะค่ะ
อ่า
ค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะวันนี้แอดก็สิขอขอบคุณนะคะพ่อปื๊ดใจดีค่ะ
ซื้อไป
ค่ะขึ้นหมดแล้วนะคือค่ะ
เดี๋ยวประกาศ อ๋อประกาศวันนี้บ่เนี่ย
เอ่อประกาศวันนี้แหละตอตอเลขที่ออกแล้วค่ะ
อ๋อ นี่ทหารยิงกันนี่
อ้าวหนึ่งห้าเอาให้มันมาหนึ่งห้าเนี่ย
อืม ครับ
อ้าวค่ะคลิปนี้แอดก็จะขอขอบคุณพ่อปื๊ดค่ะพ่อปื๊ดค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรนี่ ครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ผมจะโทรหาพ่อพ่อหนวดครับ
ค่ะโอเคค่ะค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะจากตะปื๊ดเนาะค่ะฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะมากระจัดคัดกระพานเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเท่านั้นเนาะค่ะค่ะมักกะคอยจวดจาดฟาดบึ้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าบ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะค่ะสุดท้ายนี่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อค่ะพี่น้องค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการบ่ายสามบ่ายสี่โมงมื้อนี้เนาะค่ะให้ได้ชัยโยชัยโยนำกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะบ่ว่าสิ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งมาโซมาชมเนาะค่ะมาซอยกดไลค์กดแชร์บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะแอดก็ขอให้ถูกหวยรวยรางวัลที่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
ใกล้ขีดนั้นดับหัวรู้